ธุรกิจที่เปลี่ยนเถ้ากระดูกของคนที่เรารักให้เป็นเพชร ถ้าคนที่เรารักต้องจากไปเหลือทิ้งไว้แค่เถ้ากระดูกให้ดูต่างหน้า เราจะทำยังไงกับเถ้ากระดูกนั้น วันนี้ Brand'S BRIEF จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Eterneva ไอเดียธุรกิจที่เปลี่ยนเถ้ากระดูกของคนที่เรารัก ให้กลายเป็นเพชรที่จะสามารถอยู่กับเราไปได้ตลอดกาล Eterneva เนี่ยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมาโดยคุณอเดลอาเชอร์ค่ะ เธอเนี่ยเป็นหญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลย อาศัยอยู่ในเมืองออสติน รัฐเท็กซัส แต่จุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอก็เกิดขึ้นในปี 2015 ค่ะ เมื่อเธอต้องเสียเพื่อนรักคนสนิทไปด้วยโรคมะเร็ง แต่นอกจากเถ้ากระดูกที่เธอได้รับกลับมาเพื่อไว้ดูต่างหน้าแล้วเนี่ย ก่อนที่เพื่อนของเธอจะเสียชีวิตค่ะยังได้ฝากคำขอสุดท้ายเอาไว้ คืออยากจะให้นำเถ้ากระดูกนี้ไปใช้อย่างสร้างสรรค์ให้หน่อย โดยคุณอเดลเนี่ยนะคะก็ได้ไปค้นคว้า search หาข้อมูลมากมายเลยค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยก็ตกตะกอนมาเป็นไอเดียที่ว่าอยากจะเปลี่ยนเถ้ากระดูกของเพื่อนเธอให้กลายมาเป็นเพชร เธอก็เลยตัดสินใจเก็บกระเป๋าค่ะออกเดินทางไปทั่วทั้งยุโรปเพื่อที่จะหานักวิทยาศาสตร์ที่เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญ ที่จะสามารถเปลี่ยนเถ้ากระดูกของเพื่อนเธอให้กลายเป็นเพชร จนท้ายที่สุดเธอก็ทำมันได้สำเร็จ โดยขั้นตอนกว่าจะเปลี่ยนเจ้าเถ้ากระดูกให้กลายมาเป็นเพชรที่มีค่าได้เนี่ยนะคะ มันก็ต้องเริ่มจากการที่เอาเถ้ากระดูกเนี่ยแหละมาสกัดเอาเพียงแค่สารคาร์บอนออกมาค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เอาไปผสมกับเมล็ดเพชรค่ะ เพื่อให้ได้สีที่เราเนี่ยต้องการ แล้วก็เอาไปผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการบีบอัดแล้วก็ให้ความร้อน จนท้ายที่สุดเนี่ยก็ออกมาเป็นแร่เพชรแบบที่เราอยากได้ พอได้แร่เพชรเนี่ยเขาก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของเพชรที่ได้ออกมาก่อนค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ค่อยเอาไปเจียระไนเพื่อให้ออกมาเป็นรูปทรงที่เราเนี่ยอยากได้ค่ะ โดยขั้นตอนทั้งหมดที่เราเล่ามานี้เนี่ยก็จะต้องปฏิบัติด้วยความประณีตสุดๆเลยละค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณอเดลเนี่ยสามารถทำคำขอสุดท้ายของเพื่อนรักของเธอได้สำเร็จแล้วนะคะ เธอก็ยังได้ต่อยอดให้กลายมาเป็นธุรกิจผลิตเพชรจากเถ้ากระดูกที่มีชื่อว่า Eterneva แล้วก็ขึ้นเป็น CEO ของบริษัทนี้ด้วยวัยเพียง 23 ปีเท่านั้น โดยบริษัทของคุณอเดลนะคะ ก็รับผลิตทั้งเถ้ากระดูกของคน รวมไปถึงเถ้ากระดูกของสัตว์เลี้ยงที่เรารักเนี่ยเอามาผลิตเป็นเพชรค่ะ โดยเราเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งสีแล้วก็รูปทรงที่เราต้องการ จากนั้นทางบริษัทก็จะรับออเดอร์ของเราเนี่ยไปผลิตเป็นของขวัญอำลาชิ้นสุดท้ายเพื่อส่งถึงมือเรา โดยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 8 เดือนค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 110,000 บาท โดยขึ้นอยู่กับสีแล้วก็ขนาดที่เราเนี่ยต้องการ ซึ่งตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ยนะคะ Eterneva ก็สามารถขายเพชรไปได้กว่า 1,500 ชิ้นแล้ว และเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นเถ้ากระดูกของสัตว์เลี้ยงค่ะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยลองคำนวณดูคร่าวๆจากราคาเริ่มต้นที่ได้บอกไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็เท่ากับว่า Eterneva เนี่ยมีรายได้ในบริษัทไม่ต่ำกว่า 165 ล้านบาทเลยทีเดียว แถมในปีนี้บริษัทก็ยังได้รับเงินระดมทุนในรอบ Series A จากกองทุนหลายแห่ง รวมไปถึงนักลงทุนชื่อดังอย่างคุณมาร์คคิวบันซึ่งมีมูลค่าถึง 370 ล้านบาทเลย ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็น่าจะเห็นกันแล้วนะคะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะสุขหรือว่าจะเศร้า มันก็อาจจะมีไอเดียธุรกิจอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ เหมือนอย่าง Eterneva บริษัทอนาคตไกลที่มีจุดเริ่มต้นมาจากความสูญเสีย แต่เพราะความไม่ยอมแพ้แล้วก็เห็นในโอกาสทางธุรกิจของคุณอเดล เธอก็เลยสามารถเปลี่ยนความสูญเสียของผู้คนให้กลายมาเป็นสิ่งของอันล้ำค่าอย่างเพชรที่จะสามารถคงอยู่ไปได้ตลอดกาลค่ะ